เกณฑ์ตัวสูงมากนะครับเพราะผมใช้ไม้ต้องเอาลงมา <laughs> ไม่งั้นจะอยู่บนหัวโอเคก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องสบายดีนะครับ ครับวันนี้น้องเบลมาได้นะดีใจนะครับนี่เป็นครั้งที่สองที่ผมเจอน้องเบลนะครับก็ตั้งแต่เจอครั้งแรกจนถึง เวลาที่ถัดมาแล้วน้องก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็ได้มีโอกาสที่ทานเผื่อเขานะครับก็วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่สามารถมาร่วมนมัสการได้กับพวกเราที่นี่นะครับก็ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับเมื่อเช้าไม่รู้ว่าคนที่ระยองมาเมื่อมานอนที่นี่หรือมา เดินทางมาเมื่อเช้า
เดินทางมาฝนตกหนักมาก หนักมาก
ก็ว่าฝนมาจากไหน มาจากระยองนี่เอง โอเคก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เราจะมีโอกาสที่จะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าบทเพลงสุดท้ายที่ผู้นำนมัสการนำพวกเราร้องบอกว่าสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าเราเห็นด้วยกับความคิดใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้า จริงๆมันอาจจะไม่ได้สง่างามในทุกเรื่องไปแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเมื่อเราติดตามพระเจ้า เมื่อเราเดินในทางของพระเจ้า เรามีผู้นำในชีวิตของเรานั่นก็คือพระเจ้าและผู้ที่จะทำให้ชีวิตของเราสง่าไม่ใช่ตัวของเราเองนะครับแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตของเราจะนำให้เรานั้นเดินในทางของพระเจ้าแล้วก็ด้วยความสง่าของพระองค์นะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่ปฐมกาลเป็นต้นมาพระเจ้าได้ทรงสถาปนาวันสะบาโตไว้นะครับจริงๆวันสะบาโตเนี่ยสำหรับคนยิวไม่ใช่ไม่ใช่เป็นวันนี้นะครับวันสะบาโตสำหรับคนยิวคือวันเสาร์ก็คือเมื่อวาน นะครับแต่สำหรับคริสเตียนเนี่ยเรามานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเทศนาในหัวข้อนี้ว่าทำไมพวกเราจึงยึดวันอาทิตย์เป็นวันนมัสการทำไมเราไม่ยึดตามปฏิทินของคนยิวคือวันสะบาโตคือเมื่อวานคือวันเสาร์นะครับพระเจ้าวันที่พระเจ้าสถาปนาวันสะบาโตและพระเจ้าทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์แล้วก็วันที่เจ็ดคือวันที่พระเจ้าทรงอวยพร นะครับนั่นหมายถึงสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าสร้างรวมทั้งพวกเราที่อยู่ที่นี่ นั้นคือเป็นสิ่งที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าฉะนั้นวันนี้เรามาที่นี่ เรามารับพระพร เรามาที่นี่เพื่อเราจะมายกย่องเรามาที่นี่เพื่อจะมานมัสการพระองค์ฉะนั้นสามอย่างนี้นะครับรับพระพรยกย่องนมัสการอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้เรารีบคว้าไว้ในวันนี้ก่อนที่เราจะออกห้องนี้ไป ในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้อย่างนี้บอกว่า ขอให้การนมัสการพระเจ้าของเราแต่ละครั้ง ให้เป็นเหมือนครั้งสุดท้ายของเรา บอกอย่างนี้นะครับบอกว่าขอให้การนมัสการแต่ละครั้งให้การนมัสการเป็นเหมือนครั้งสุดท้ายของเราคือหมายความว่าให้เรานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงถ้าร้องก็ร้องอย่างสุดหัวใจของเรา ฉะนั้นประโยคนี้กำลังแปลความได้อย่างนี้บอกว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสมาอยู่ที่นี่และมานมัสการพระเจ้าหรือเปล่าฉะนั้นช่วงเวลาที่มีโอกาสขอให้เรานมัสการพระเจ้าเหมือนเป็นวันสุดท้ายของเรานมัสการด้วยสุดจิตสุดใจถวายแด่พระเจ้าด้วยกันนะครับ ไม่เปิดเลยนะ โอเคจริงๆวันนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับมีนาห้ามีห้าอาทิตย์ถ้าเราดูตามปฏิทินของคริสเตียนนะครับอาทิตย์นี้โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในสภามาก็จะเข้าใจในเรื่องนี้จริงๆวันนี้เขาเรียกว่าวันอาทิตย์ทางตาลนะครับก็คือหรือ Palm Sunday นั่นเองอาทิตย์นี้เนี่ยคนที่อยู่ในสภาเขาจะเอาต้นใบปาล์มอะไรเงี้ยมาประดับคริสตจักรเพื่อเพื่อจะระลึกถึงเหตุการณ์ที่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงลูกลาแล้วก็เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตซึ่งถูกบันทึกไว้บันทึกไว้ในลูกาบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะถึงอีสเตอร์เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงอยู่กับสาวกของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะตายเมื่อประชาชนทราบว่าพระเยซูคริสต์ทรงลูกลาและกำลังจะเสด็จเข้ามาในเมืองประชาชนในเมือง จึงออกไปต้อนรับพระเยซูคริสต์อย่างยิ่งใหญ่บ้านเราก็เรียกว่าการรับเสด็จแต่ของเขาออกไปต้อนรับพระเยซูอย่างยิ่งใหญ่และการต้อนรับในสมัยนั้นนะครับอาจจะไม่เหมือนสมัยนี้ในการออกไปต้อนรับเห็นไหมครับเขาจะต้องมีบางคนก็เอาเสื้อผ้าของตนปูตามท้องถนนบางคนตัดกิ่งไม้มาบางคนนะครับเอาเขาเรียกว่าใบหรือต้นอินทผลัมเนี่ยมาหรือบางคนก็ตัดใบตาล ถ้าเราไม่รู้ใบตาลคืออะไรบ้านเราเรียกใบใบปาล์มครับมันคือมันคืออันเดียวกัน นั้นเขาจึงเรียกว่า Palm Sunday ในวันนี้ เขาจะเอามาปูเพื่อจะมารับเสด็จพระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ และในวันนี้นะครับ เป็นวันที่ประชาชนทุกคนที่ออกมาต้อนรับพระองค์ร้องว่าโฮสนาโฮสนาแด่พระเจ้าสูงสุดซึ่งเป็นบทเพลงนี้เราก็ร้องในคริสตจักรด้วยใช่ไหมครับว่าโฮซานาโฮซานาซึ่งบทเพลงนี้มาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่คนแต่งออกมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับฉะนั้นเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มเสร็จแล้วนะครับสัปดาห์นี้ พระเยซูทรงถูกคนยิวกล่าวหาใส่ร้ายและจนถึงกับพิพากษาให้ถูกตรึงที่บนไม้กางเขนก่อนที่จะถูกตรึงนะครับปีลาตก็ได้เฆี่ยนพระเยซูแล้วก็มอบให้ตรึงที่บนไม้กางเขนพร้อมกับโจรสองคน นะครับ และ ถ้าเราดูในในในรูปของพระเยซูนะครับข้อหาหรือคำพูดเนี่ยมีอยู่คำพูดหนึ่งที่เขียนแปะป้ายไว้ป้ายไว้บนหัวพระเยซูคริสต์เนี่ยบอกว่าไอ้ตรงป้ายที่เนี่ยครับ เขาเขียนว่าผู้นี้คือเยซูกษัตริย์ของชนชาติยิว และคำพูดนี้เขียนเป็นสามภาษาคือหนึ่งภาษาลาตินภาษากรีกและภาษาฮิบรู ถามว่าทำไมจะต้องเขียนเขียนถึงตั้งสามภาษาขนาดนี้ ภาษากรีกเป็นภาษาที่ใช้ในการใช้ในทางการค้าขายภาษาลาตินเป็นภาษาทางราชการภาษาฮิบรูเป็นภาษาท้องถิ่น ที่พวกเขาจะต้องเขียนทั้งสามภาษาคือเป้าหมายคือต้องการประจาน คือถ้าพ่อค้ามาอ่านป้ายนี้ก็จะเจอหรือคนที่เป็นราชการมาก็จะเจอคนที่เป็นท้องถิ่นคนที่เป็นสามัญชนธรรมดาก็จะเจอป้ายนี้นะคือต้องการประจานพระเยซูคริสต์ให้ถึงที่สุดว่าพระเยซูผู้นี้คือกษัตริย์ของชนชาติยิว อันนี้เป็นคำเยาะเย้ย ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้จากคำพูด คำพูดเจ็ดคำพูดสุดท้ายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จริงๆพระเยซูไม่ได้พูดมีคำพูดมากมายที่บนไม้กางเขนนะครับพูดแค่เจ็ดครั้งหรือเจ็ดคำพูดที่พระองค์ได้ทรงพูดก่อนที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์ แต่ว่าทุกถ้อยคำที่พระเยซูคริสต์พูดบนไม้กางเขนเนี่ย เป็นถ้อยคำที่มีความหมายและเป็นถ้อยคำที่สะท้อนให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในขณะเดียวกันก็จะสะท้อนให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ของพระเจ้าในขณะเดียวกันก็จะสะท้อนให้เราเห็นความเป็นพระเจ้า แล้วก็รวมทั้งความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกับพระเจ้าพระบิดาและถ้าเรามองไปถึงถ้อยคำเจ็ดคำพูดนี้นะครับเราจะเห็นการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์อย่างไม่มีเงื่อนไขนั้นหัวข้อที่ผมจะเทศนาในวันนี้คือเจ็ดถ้อยคำหรือเจ็ดคำตรัสสุดท้ายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนะครับรออธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ วันนี้คือวันสะบาโต คือวันที่พระเจ้าได้ทรงสถาปนาเอาไว้ และวันนี้คือวันที่บรรดาผู้เชื่อ ทุกคนทั่วโลกต่างพากันยังพระนิเวศของพระองค์เพื่อเราจะมานมัสการยกย่องและรับพระพรจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราจะคิดถึงเจ็ดถ้อยคำที่พระเยซูคริสต์ตรัสบนไม้กางเขน ซึ่งเป็นถ้อยคำที่สะท้อนให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ ความรักและการเสียสละของพระองค์ เวลานี้ขอพระเจ้าเตรียมใจเรา เตรียมชีวิตของเรา และขอให้เป็นวันที่เราจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเรานั้นกับพระเจ้า เมื่อเราคิดถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเสียสละเพื่อเราหรือเมื่อเราได้พิจารณาถ้อยคำที่พระเยซูคริสต์ตรัสโปรดให้เราได้เห็นถึงความรัก โปรดให้เราได้คิดถึงการเสียสละการเชื่อฟังของพระองค์อย่างไม่มีไม่มีเงื่อนไข ขอพระคำของพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะฟังในวันนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจเรา หรือฟื้นความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และโปรดให้เราที่จะระลึกถึงแล้วก็มองไปที่กางเขนว่าผู้ที่ตายบนไม้กางเขนนั่นคือพระเยซูคริสต์เพื่อเราทั้งหลายเราอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมนโอเคนะครับเจ็ดคำตรัสสุดท้ายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน
น
ก็ตอนที่นั่งเตรียมเทศอยู่นะครับ ผมก็มานั่งคิดว่าถ้าก่อนที่ผมจะตายผมจะพูดสักกี่กี่กี่คำดีนะฮะพระเยซูนี่ยังมีโอกาสพูดตั้งเจ็ดครั้งนะครับหรือเจ็ดคำพูดนะครับผมก็มานั่งคิดว่าเออจะจะพูดประโยคไหนจากคำพูดของพระเยซูเจ็ดถ้อยคำที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับเราจะดูคำพูดที่หนึ่งที่พระเยซูพูดด้วยกันนะครับ พระเยซูพูดคำพูดที่หนึ่งบอกว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียเราจะอ่านในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สี่สิบหกด้วยกันนะครับเราอ่านจากสไลด์เลยนะครับ ครั้งประมาณบ่ายสามโมงพระเยซูร้องเสียงดังว่าเอลีเอลีรามาสบักธานี แปลว่าพระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย พี่น้องเคยรู้สึกไหมว่ามีบางครั้งและบางช่วงเวลาในชีวิตที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ
อืม
อ่า
ไม่ค่อย
แล้ว
ตอนเชื่อใหม่ๆอะมี
พี่สาวบอกว่าตอนที่เชื่อใหม่ๆนะมีหลายครั้งผมมองว่าเราอาจจะมีเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ดูเหมือนพระเจ้าทอดทิ้งเรา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบเราก็เลยรู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งพระเจ้าไม่ได้สนใจพระเจ้าไม่ได้ช่วยเราก็เลยรู้สึกว่านั่นเป็นเวลาที่พระเจ้าทอดทิ้งเราหรือเปล่า แต่คำพูดของพระเยซูที่พระเจ้าพระเยซูพูดบนไม้กางเขนประโยคนี้หรือคำพูดนี้นะครับไม่ได้หมายถึงหรือไม่ได้เป็นเหมือนอย่างพวกเราที่บอกว่าอธิษฐานแล้วไม่ตอบพระเจ้าไม่ช่วยแล้วพระเจ้าพระเยซูคริสต์จึงพูดประโยคนี้ไม่ใช่นะครับฉะนั้นผมจะนำพวกเราศึกษาหรือจะหนุนใจจากถ้อยคำแรกของพระเยซูคริสต์ตรงนี้นะครับความรู้สึกแรกที่พระเยซูคริสต์ รู้สึกหลังจากที่พระองค์ถูกตรึงที่บนไม้กางเขนเป็นเวลาหลายชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่เป็นความรู้สึกเจ็บปวด ไม่ใช่เป็นความรู้สึกทุกข์ทรมานเพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้ตรัสว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน ก็ถ้าเป็นพวกเราก็อาจจะไม่แน่นะครับเพราะเวลานี้พระเยซูทั้งถูกเฆี่ยนถูกตีรอยแผลในพระองค์เต็มไปหมดเป็นไปได้ถ้าเป็นพวกเราก็อาจจะร้องออกมาพระองค์เจ้าข้ามันเจ็บปวดเหลือเกินแต่พระเยซูคริสต์ ไม่ได้คิดถึงความทุกข์บาดแผล หรือความเจ็บปวดของพระองค์ก่อน แต่มันเป็นความรู้สึกที่มากไปกว่านั้นคือการที่พระเจ้าพระบิดาทรงทอดทิ้ง มันกำลังบอกว่าพระเยซูสามารถทนกับความบาดแผลความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับตัวของพระองค์ได้ แต่พระองค์ไม่สามารถที่จะทนรับกับการถูกแยกจากพระเจ้าพระบิดาได้ และนี่คือเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกลัวที่สุดคือการถูกแยกจากพระบิดาพระเยซูคริสต์จึงทรงอธิษฐานในสวนเกสเสมนีก่อนที่พระองค์จะถูกจับบอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์นะพระเยซูไม่อยากจะเจอไม่อยากจะตกตรึงแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ พระเยซูกลัวมากที่สุดคือกลัวการถูกแยกจากพระบิดาพระองค์จึงอธิษฐาน แต่พระเยซูบอกว่าพร้อมที่จะให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพร้อมที่จะให้เป็นไปตามการทรงนำของพระเจ้า พระเยซูคริสต์สามารถสัมผัสได้ถึงการถูกแยกจากพระเจ้าพระบิดาได้ทันทีนั่นเพราะมาจากความสัมพันธ์ของตัวพระองค์เองกับพระบิดาที่เป็นความสัมพันธ์ที่แนบสนิท ตลอดระยะเวลาที่พระเยซูคริสต์ทำพันธกิจสามปีนะครับ หรือตลอดชีวิตของพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่เคยมีประสบการณ์ถึงการถูกแยกจากพระบิดา พระเยซูจึงร้องออกมาด้วยเสียงดังบอกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียมันเป็นการระบายความเจ็บปวดระบายความรู้สึกของการที่พระเยซูคริสต์ถูกพระเจ้าทิ้ง ถ้าเราดูในพระธรรมสดุดีนะครับสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดกลัวมากที่สุดก็คือกลัวพระเจ้าทิ้ง และเวลานี้พระเยซูคริสต์มีประสบการณ์นี้แล้วคือการถูกพระเจ้าพระบิดาทอดทิ้งเขาคำถามที่น่าสนใจคือถามว่าทำไมพระเยซูคริสต์จึงรู้สึกว่าพระเจ้าพระบิดาทรงทอดทิ้ง พระเจ้าพระบิดาทรงทอดทิ้งเราได้ด้วยเหรือ มีข้อคัมภีร์ที่ยืนยันกับเราอย่างนี้นะครับเราอ่านในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดด้วยกันครับบอกว่า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้มีบาปเอาแค่นี้ก่อน เวลานี้พระเยซูมีอะไรครับ พระคัมภีร์บอกว่าเวลานี้พระเยซูมีบาป แต่ไม่ใช่เป็นความบาปที่ตัวของพระองค์เองกระทำเพราะเห็นแก่เราทั้งหลายเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางของพระองค์ ความหมายที่หนึ่งกำลังจะอธิบายว่าเวลานี้พระเยซูคริสต์มีความบาป อีกข้อหนึ่งนะครับในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่เราอ่านด้วยกันครับ พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามครองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ข้อพระคัมภีร์สองข้อนี้กำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์มีความบาปพระเยซูคริสต์หอบหรือแบกเอาความบาปไว้ที่กายของพระองค์ ด้วยเหตุนี้ถามว่าความบาปนี้เป็นของใคร ไม่ใช่เป็นความบาปที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำแต่เป็นความบาปความโสโครกความสกปรกของเราทั้งหลายทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เชื่อรวมทั้งผู้ที่ไม่เชื่อคือเป็นของมนุษยชาติทุกคนพระเยซูกำลังแบกความบาปไว้ที่กายของพระองค์อยู่ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าจึงจะต้องหันหนีจากพระเยซูคริสต์ต้องใช้คำว่าช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ตลอดไป เวลานี้พระเจ้าจำเป็นจะต้องหันหนีเพราะในตัวของพระองค์นั้นมันมีความบาปมากมายเกินที่จะนับได้ที่พระเยซูคริสต์กำลังแบกไว้อยู่ นั่นคือความหมายหนึ่งอีกความหมายหนึ่งพระเยซูคริสต์กำลังทำให้เหตุการณ์หรือคำพยากรณ์ในบทสดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งนั้นสำเร็จ บนไม้กางเขน ผู้ที่เขียนพระธรรมสดุดีพยากรณ์ไว้ตั้งแต่ เจ็ดร้อยกว่าปีล่วงหน้าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเกิดบอกว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียเหตุใดพระองค์ทรงเมินเฉยที่จะช่วยข้าพระองค์และต่อถ้อยคำคร่ำครวญของข้าพระองค์เสียนี่คือถูกทำนายไว้ก่อนแล้วฉะนั้นคำร้องที่พระเยซูร้องบนไม้กางเขนบอกว่าไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ นอกจากพระเยซูคริสต์มีความบาปแบกความบาปของเราไว้แล้วนั่นคือความหมายที่หนึ่งอย่างที่สองพระองค์กำลังทำให้คำพยากรณ์ที่ที่พยากรณ์ไว้ถึงพระองค์นั้นสำเร็จที่บนไม้กางเขนฉะนั้นจากถ้อยคำหรือคำพูดที่หนึ่งหรือจากคำตรัสที่หนึ่งของพระเยซูคริสต์เนี่ยเราเห็นความรักของพระเจ้าอย่างชัดเจนที่บนไม้กางเขน พระองค์ยอมเป็นคนบาป พระองค์ยอมแบกบาปของเราไว้ที่กายของพระองค์เพื่อจะช่วยเราทั้งหลายให้รอดนี่คือพระคุณครับนี่คือความรักของพระเจ้าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เอาหอบความบาปของเราเอาความบาปของเราไปตายที่บนไม้กางเขนเวลานี้คนที่จะต้องตายหรือคนที่จะต้องได้รับโทษคือพวกเราทุกคน แต่ที่พวกเราไม่ได้รับโทษที่เราเป็นผู้ชอบธรรมเพราะพระเยซูคริสต์ยอมเสียสละตัวของพระองค์เองในการที่จะเอาความบาปของเราทุกคนไว้ที่กายของพระองค์แล้วก็ตายที่บนไม้กางเขน ฉะนั้นจากถ้อยคำที่หนึ่งจากคำพูดที่บอกว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียจากคำพูดนี้เราเห็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ตายเพื่อเรา พระเยซูคริสต์ตายเพื่อความบาปของเรานั่นคือถ้อยคำที่หนึ่งที่พระเยซูคริสต์ ตรัสบนไม้กางเขนนะครับเราจะดูต่อไปที่ถ้อยคำที่สองหรือคำพูดที่สองที่พระเยซูคริสต์พูดบนไม้กางเขนนะครับบอกว่าขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรในลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบสี่เอาเราอ่านด้วยกันนะครับ ฝ่ายพระเยซูจึงทรงอธิษฐานว่าโอพระบิดาเจ้าข้า ขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นี่คือคำตรัสที่สองของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ตรัสหรือพูดบนไม้กางเขนเป็นคำอธิษฐานสั้นๆของพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงถูกตรึง อย่างที่ผมบอกว่าพระเยซูไม่ได้คิดถึงความเจ็บปวดบาดแผลหรือความทุกข์ทรมานของพระองค์ก่อน แต่พระองค์กำลังคิดถึงคำอธิษฐานนี้พระองค์กำลังคิดถึงคนที่ใส่ร้ายพระองค์ คนที่เยาะเย้ยพระองค์ และพระเยซูคริสต์กำลังคิดถึงคนที่อยู่ข้างล่างนะครับที่กำลังร้องตะโกนบอกว่าตรึงพระเยซูคริสต์ที่กางเขน พระเยซูคริสต์กำลังอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ข้างล่างที่กำลังมองพระองค์อยู่ว่าเมื่อไหร่พระองค์จะตาย พระเยซูมองลงมาพระเยซูทอดพระเนตรเห็นคนเหล่านี้แทนที่พระเยซูคริสต์จะอธิษฐานขอการแก้แค้นแต่พระองค์อธิษฐานขอการอภัยมาถึงพวกเขา พวกเราจะอธิษฐานยังไงครับ คนนี้อยู่ข้างล่างมันดูเราอยู่ว่ามันจะเราจะตายเมื่อไหร่อ่ะมันบอกสมน้ำหน้ามึงนะตายอ่ะดีแล้วมันกำลังแช่งเราอยู่ข้างล่างอ่ะถ้าเรามีโอกาสอธิษฐานเราจะอธิษฐานว่าไงครับ ถ้าไม่มีใครอยู่ก็ก็ยังว่านะอันนี้ยืนอยู่อ่ะทหารก็ยังแทงยังอยู่ข้างล่าง ถ้ามีโอกาสอธิษฐานสักครั้งในชีวิตเราจะอธิษฐานว่าไงครับ ถ้าเป็นผมนะโอ้เจ้าค่ะ นอกจากมันเต็มข้าพระองค์ยังไม่พอมันจะยืนดูข้าพระองค์ตายขอพระเจ้าจัดการมันอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคำอธิษฐานที่สะใจมาก แต่เวลานี้พระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อคนที่ร้องตะโกน คนที่จับพระเยซูคริสต์คนที่ใส่ร้ายพระองค์บอกว่าพระองค์เจ้าข้าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ขอพระเจ้าพระบิดาโปรดอภัยโทษแก่เขา ผมมา มาดูคำนี้แล้วนี่เป็นสิ่งที่เห็นจากถ้อยคำนี้คือ เราเห็นการอภัยของพระเยซูคริสต์อย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับพระเยซูคริสต์มาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อความรัก พระเยซูคริสต์ทำพันธกิจบนโลกนี้ก็เพื่อความรัก ในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ตายที่บนไม้กางเขนก็เพื่อสำแดงความรักแก่เราทั้งหลาย ในโรมบทที่ห้าข้อที่แปดบอกนี้บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ พระเยซูคริสต์ตายเพื่อเรา ขณะที่เรายังมีความบาปอยู่พระเยซูคริสต์ตายเพื่อจะช่วยเราทั้งหลายที่บนไม้กางเขน ถ้อยคำที่สองของพระเยซูคริสต์คือเป็นถ้อยคำอธิษฐานเป็นถ้อยคำแห่งการอภัย นะครับ เราจะดูไปที่ถ้อยคำที่สามของพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับ เอาอีกครั้งอีกอีกข้อหนึ่งนะครับ พระเยซูคริสต์ พร้อมที่จะให้อภัยแก่เรา แม้ว่าความผิดนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ไม่มีสิ่งใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของพระเจ้า บนไม้กางเขนก่อนที่พระเยซูคริสต์จะตายพระเยซูคริสต์อธิษฐานขอพระเจ้ายกโทษให้กับเขา เวลานี้ปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายและในโรมบทที่แปดข้อที่สามสิบสี่บอกว่าใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีกพระเยซูนั้นหรือผู้สิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตณเบื้องขวาของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลาย พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ตายที่บนไม้กางเขนก็อธิษฐานขอการอภัยให้แก่คนที่ใส่ร้ายปองร้ายพระองค์ปัจจุบันนี้และเวลานี้พระเยซูคริสต์อยู่บนสวรรค์พระคัมภีร์ใช้ว่าประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าและวันนี้พระเยซูคริสต์ก็ยังอธิษฐานเผื่อเราอยู่ พระเยซูรู้ว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ พระเยซูรู้ว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรอยู่พระเยซูรู้ว่าเรากำลังทุกข์ใจอะไรอยู่สิ่งที่พระองค์ทำในยุคในเวลานี้คือพระองค์กำลังอธิษฐานเผื่อเราอยู่ทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็น ไม่เพียงแต่พระองค์ยอมตายแต่วันนี้พระองค์ก็ยังจะทำหน้าที่ของความเป็นพระเจ้าของพระองค์คืออธิษฐานเผื่อเราทุกวัน อธิษฐานเผื่อครอบครัวของเรา ชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้านะครับเราดูถ้อยคำที่สามที่พระเยซูคริสต์ตรัสบนไม้กางเขนด้วยกันนะครับถ้อยคำที่สามพระเยซูคริสต์ตรัสว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมในลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่สิบสามเราอ่านข้อนี้ด้วยกันนะครับ ฝ่ายพระเยซูทรงตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม พระเยซูถูกตรึงพร้อมกับโจรสองคนนะครับข้างขวาข้างซ้ายคนหนึ่ง แล้วก็หนึ่งในผู้ร้ายหรือหนึ่งในโจรที่ถูกตรึงกับพระเยซูพูดกับพระเยซูบอกอย่างนี้ว่า ถ้าท่านเป็นพระคริสต์มิใช่หรือ จงช่วยตัวเองและช่วยเราด้วย ถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าช่วยตัวเองได้เราจะช่วยคนนี้ไหมครับ คือ ถ้าเป็นผมนะนะผมจะไม่ช่วยมันเลยเอางี้ดีกว่าคือตัวเขายังช่วยตัวเองไม่ได้แล้วคำพูดมันเป็นคำพูดที่เราเรียกว่าเหยียดหยามพระเยซูคริสต์กล่าวหยาบช้าต่อพระองค์ถ้าเป็นท่านเป็นพระเจ้าใช่ไหมถ้าเป็นพระเจ้าจริงอ่ะช่วยตัวเองแล้วมาช่วยเราด้วย ผมก็คิดในใจไม่ช่วยหรอกไม่มีทางนะแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับแต่นี่เป็นความคิดส่วนตัวและคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระเยซูอีกคนหนึ่งก็เลยกล่าวห้ามปรามเขาบอกว่าเราสมกับโทษที่เราได้กระทำนะครับเจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือเฮ้ยอีกคนหนึ่งโจรอีกคนหนึ่งรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ก็เลยสามารถพูดได้ว่าเจ้าเองก็ไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ เพราะเจ้าเป็นผู้ เป็นคนที่ถูกโทษเหมือนกันเราก็สมกับโทษที่เราได้กระทำคือโจรทั้งสองคนที่บนไม้กางเขนกำลังมองว่าที่เขาถูกตรึงนั้นสมแล้วกับโทษหรือกับการกระทำที่เขาทำ โจรอีกคนหนึ่งก็เลยบอกว่าแต่ท่านผู้นี้ก็คือหมายถึงพระเยซูคริสต์หาได้กระทำความผิดประการใดไม่โจรอีกคนหนึ่งรู้ว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้กระทำผิด คนนี้ก็เลยบอกกับพระเยซูว่า เราบอกความบอกว่าพระองค์เจ้าข้าพระเยซูขอโปรดระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อข้าเมื่อพระองค์เสด็จไปสู่สวรรค์แล้วคือโจรคนนี้รู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ารู้ว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีความผิดรู้ว่าจากนี้ไปพระเยซูคริสต์จะไปอยู่สวรรค์โจรคนนี้ก็เลยบอกว่าเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์ไปอยู่สวรรค์โปรดระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยพระเยซูก็เลยพูดประโยคนี้บอกว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม คำตรัสหรือคำพูดที่สามของพระเยซูคริสต์เป็นการเป็นคำประกาศข่าวประเสริฐสั้นๆแต่เป็นคำที่ให้ความมั่นใจแก่โจรบนไม้กางเขน พระเยซูให้ความมั่นใจกับโจรบนไม้กางเขนและโจรบนไม้กางเขนคนนี้นะครับเป็นคนที่ฆ่าคนเป็นอาชญากรเป็นคนร้ายพระเยซูบอกกับคนที่เป็นอาชญากรคนที่เป็นคนที่ฆ่าคนคนที่ชั่วร้ายบอกว่าเมื่อเขาตายไปเขาจะได้อยู่กับพระเจ้าเพราะเขามีความเชื่อและรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ใด อยากจะหนุนใจอย่างนี้ครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยมองตัวเองว่าเราชั่วร้าย เราทำบาปสารพัด เราไม่กล้าที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเราไม่สมควร ผมอยากจะให้โจรชีวิตโจรบนไม้กางเขนเป็นบทเรียนกับเราครับว่า คนที่ฆ่าคนคนที่เป็นอาชญากรคนที่เป็นคนเลวที่เลวร้ายขนาดนี้พระเยซูยังให้โอกาสเขา พระเยซูยังยืนยันว่าถ้าเขาเชื่อเขาจะได้รับความรอด เราเคยมีความคิดอย่างนี้ไหมครับก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าว่าโอ้เราเป็นคนบาปเราทำบาปสารพัด เราไม่คู่ควรกับพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยนับความบาปของเรา แต่พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยในความบาปของเรา ถ้าเราเชื่อและยอมรับพระองค์เราจะได้รับความรอดเราจะได้อยู่กับพระเจ้าเราคือคนที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเราคือคนพิเศษของพระเจ้าทุกคน ฉะนั้นนี่เป็นข้อหนึ่งที่พระคัมภีร์กำลังยืนยันกับเราว่าเรารอดไม่ใช่ด้วยการกระทำ แต่เรารอดโดยเพราะ พระคุณและความเชื่อสองอย่างนี้ถ้าเราเอาข้อนี้มาวัดกับโจรบนไม้กางเขนนะครับคนนี้ไม่มีทางที่จะรอดได้ แต่เขาได้รับพระคุณเขาได้รับความรอดเพราะความเชื่อของเขาวันนี้เราไม่รู้ครับว่าสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเราเป็นยังไงแต่นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังยืนยันว่าถ้าเราเชื่อ เราจะได้รับความรอดถ้าเราเชื่อเราจะได้อยู่กับพระเจ้าในสวรรค์อย่างแน่นอนและนี่เป็นข้อที่มั่นใจครับเราไม่ได้เป็นโจรนะเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เราเป็นผู้เชื่อที่ดีขอให้มั่นใจครับว่าเราจะได้อยู่กับพระเจ้าในที่ของพระองค์อย่างแน่นอนนะครับนี่คือถ้อยคำที่สี่ที่พระเยซูคริสต์ตรัสบนไม้กางเขนเอ้ยถ้อยคำที่สามที่พระเยซูคริสต์ตรัสบนไม้กางเขนนะครับเราจะดูต่อไปที่ถ้อยคำที่สี่ที่พระเยซูคริสต์ตรัสหรือพูดบนไม้กางเขนด้วยกันพระเยซูคริสต์พูดคำที่สี่บอกว่าจงดูมารดาของท่านเถิดในยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับเราจะอ่านสองข้อนี้ด้วยกันบอกว่า เมื่อ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นมารดาของพระองค์และสาวกคนที่พระองค์ทรงรักยืนอยู่ใกล้ จึงตรัสกับมารดาของพระองค์ว่าหญิงเอ๋ยจงดูบุตรของท่านเถิดแล้วพระองค์ตรัสกับสาวกคนนั้นว่าจงดูมารดาของท่านเถิด ตั้งแต่เวลานั้นมาสาวกคนนั้นก็รับมารดาของพระองค์มาอยู่ในบ้านของตน ประโยคนี้เป็นประโยคที่พระเยซูพูดกับสาวกคนที่พระองค์ทรงรักก็คือยอห์น ตอนที่ตั้งเตรียมผมก็มองว่าเอ๊ะก็พระเยซูก็มีน้อง